ลูกสาว ลูกสาวอันนี้เร็ว ลูกสาวออกมาเดินเล่นด้วยเนี่ย นั่งใต้ ใต้ต้นมะม่วงกับ ต้นลำไย ลำไยไม่มีลูก <laughs> ลำไยอะไรไม่รู้ ต้นมะกรูด ต้น ไอ้ พลัง ขนุน นะ นั่งตรงนี้เย็นดีนะ นั่งบนบ้านก็ ร้อนไอ้มัน นั่นยุงเยอะในป่า นี่ลูกสาวส่วนไอ้คอนอนในห้อง เช้าสีนวล สีนวล สีนวลนี่รอดรอดตายหวุดหวิดเนี่ยอ่า เมื่อก่อนแมวป่วยเป็น ไข้หัดแมวตัวนี้ก็ฉีดวัคซีนแล้ว รอดมาได้นะเนี่ย นั่งเล่นหน้าบ้าน อยู่บ้านก็ ไม่มีอะไรทำ เออลืมเอาต้นนั้นมาปลูก อะไรนะ ลืมเลย เรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวนะนึกไม่ออก ดอกม่วงๆนะ ดอกสีม่วงนะ นึกชื่อไม่ออกนะ อ๋อดอกอัญชัน ผมเก็บเมล็ดมานะ เดี๋ยวไปเอามาปลูก หามาหยอดเมล็ด หยอด ข้างกำแพงเนี่ยจะดีนะอันนี้ไม่ใช่อัญชันนะเนี่ย ข้างกำแพงนี่มันจะเป็น หญ้า ชนิดหนึ่งที่คล้ายดอกอัญชันกับ กับไอ้ผัก ตำลึง ตำลึงมีสองชนิด ตำลึงชนิดใบแฉก กับใบใบ ใบไม่แฉก ใบแฉกเขาว่ากินแล้วท้องเสีย เช้า เช้าพาทัวร์หน่อยดิ ลูกเช้าเอ๋ไปเลียตีนเลียตีนเลียเท้าเอ๋ไม่น่ากินไม่น่าดู เลียตีนนี่นะ เช้าเนี่ย ไปไหนก็ตามไปเช้าเนี่ย จะออกไปข้างนอกกลัวมันตามครับ เช้าพารีวิวหน่อยเดี๋ยว รีวิวบ้านข้างบ้านหน่อยเดี๋ยว พาทุกคนมาดูเลย ชาวบอกว่าพามารีวิว โอ้นี่เต็มเลยเนี่ย ใครชอบกินนะ ใบชะพลู หรือผักปูนกเต็มเลยนี่ ดูโอ้โห อันนี้ผสมกับบอน บอนนี่ใส่ พี่มาปลูกเมื่อก่อน ลุงชื่นนะ พี่ชาย ดูใบชะพลูเต็มเลยเนี่ย อันนี้อ้อยอ้อยแดงที่เขา เขาไปต้มกิน ที่ว่าไปล้างไตใครเป็นโรคไตนะ ต้มกินดี สักคนเข้ายาเยอะ บ้านหลังเก่า ต้นมะละกอ หรือบักหง มะเขือ ไก่ ไว้หาพริกขี้หนูมาปลูก อยู่หลังบ้านจะขุดมาปลูก ขี้เกียจเดินลงไปนะ แผงจานดาวเทียม มะม่วงก็หมดแล้วหมดฤดูแล้ว มีแล้ว นี่ขุยจิกุง นี่ขุยจิกุงนะ จิกุงหรือจิ จิกุงจิโปมนั่นแหละ นะนะลูกขุยจิกุง กะเพราควาย โหระพา ใบใหญ่ โหระพาใบใหญ่ ใส่ผัดเผ็ดไก่ โอ้ ขนหนอน แมงโบ้ง แมงโบ้งขน แมงโบ้งหัวงอก บ้านผมเรียกแมงโบ้งหัวงอก <laughs> แมงโบ้งหัวงอก ป้ามวย ป้ามวยปลูกถั่ว ปลูกตรงเนี้ย ไป ให้มันขึ้นรึม สามถุงเออสามสามเม็ด อัญชัน คุณอัญชัน คุณอัญชันขึ้นตรงนี้นะ ปลูกคุณอัญชัน ขึ้นตรงนี้ ตรงนั้น ให้มันสวยงามหน่อย หอยห้องโถงเถง มาตำตอก หนุ่มซุกเลยเนาะ
คนเขาซื้อกินนี่สองร้อยบาท
อืม
นี่ หลายกิโลเงินโลสองร้อย
หนุ่มซุก ทำซุกออกเหลืองๆนะ
อืม
โถงเถงตำตอก
ที่กรุงมั้ง
คล้ายๆไอ้ เนี่ยก็มะเขือส้ม
อืม ไปเลือกกันเนาะ
โอ้นี่มีแมลงกิน ไปดูที่ปลูกกล้วยก่อน เผื่อเอามาปลูกสองสามต้น นกนกนก นกเยอะ บ้านผมนะ นกมาหากินโอ้หล่มลื่นดีทุกคน นกเต็ม รักษาป่าไว้ให้นก ฟังเสียงนก ร่มรื่นใครๆเห็นก็อยากได้ โอ้ อย่ามาลื่นอย่ามางามแต่ว่าอย่า ว่านะ มาดูที่จะปลูกกล้วย ไปเอาตรงนี้มาสองหน่อมันอะไรดูนกโอ้โห อุ้ยแล้ว ตัวกินไก่เนี่ย โอ้รกครับทุกคน ปลูกยังไม่ได้เลยดิ แถวนี้รก อุกหรือฮก สองต้นตรงนี้ ผมจะไปดูกัน ใบหญ้าขิวที่เขาว่ายุงมัน ใบหญ้าขัด เอ้ย หญ้าแมงวาย อะไร โอ้รกคุณ ต้องถางเนี่ยถาง ไม่ได้ ต้องตัดหญ้า ต้องตัดหญ้า มันรกจัดเลย ต้องตัดก่อนครับ เดินลงไปถึงเข่าเลยนะ ต้องจ้างเขาตัดที อันนี้ขี้ดื้อคอมาด้วย ขี้ดื้อคอเซ็นเตอร์มาด้วยนะเนี่ย เข้าป่าด้วยคน ด้วยแมว คอมาดูนกดูหนู ดูหนอ นก เป็นแหล่งของนกชอบนกชอบ หน่อไม้ก็โตแล้วนะครับคุณ อืม เติบโตแล้ว ยุงกันเนาะ ยุงก็เยอะเป็นบ้า ถึงว่านกมันชอบนี่นะ มันร่มรื่น เสียงนกเต็มเลยแถวนี้ เหมือนมี ผลไม้อะไรให้มันกิน นอกจากนกยังมีแมลงนะเนี่ย โอ้แมลงตัวนี้ไม่ค่อยเห็น อืม อยู่ในป่านี่ปีกแข็ง คล้ายๆแมลงทับเลยนะแต่ว่าสีไม่เหมือน นั่น ลุกลุกลุก หนึ่งคนอืม ไว้ปลูก ปลูกเลย เผื่อรากเขาจะลง นี่ว่าพริกพริกผง นึกว่าก็เก่าหัวก็ใหม่ พุดน้อยเดียวแหละปุ๊บ หาก้อนเลย
ฮัลโหล
นี่นู่นนี่ก็ ไหลนี่
อ๋อเข้ามาอีก
ก็ ปลูกที่นี่จะดีกว่า ถุงยุยกับลงดิน ล้อมต้น ต้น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  ต้นกะเพราคน เอ้าหิน เพรากะเพรา ปลูกกะเพราไว้ โอ้คนลมฝน ลมมาแล้ว ฝนกำลังมา ดู โอ้ ฝนกำลังมาลมมาก่อน มาตรงนู้นเลยทั้งฝนทั้งลมเลย โว้ โว้ ลมแรงมากเลย โอ้โห เร็วขอเร็วเร็วมาแม่แม่แม่ ขอเร็วเร็ว มา โอ้ เร็ว ฝนทั้งลมทุกคน โอ้น่ากลัวมากปุ้มเลยปุ้มทีเดียวเลย กิ่งไม้กิ่งนั้นหักไปทุกคน โอ้กลับเข้าบ้านดีกว่าไม่ไหว ลมทุกคนโอ้โห ลม มามาทีเดียวเลยโอ้โหไม่รู้พัดมาจากไหนพุ่ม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 มีแต่ลมไม่มีผล กิ่ง ต้นกำปู ใช่หรือเปล่าที่กิ่งขาวๆนะ ที่ลูกมันขาวๆ หักเลย ยอดหักกิ่งหักมันพุ่มลงมาทีเดียว โอ้น่ากลัว กำลังถ่ายอยู่ มาปุ๊บ ตกใจเลย เบนกล้อง กำลัง ปลูกพริก เอาหญ้าไอ้ต้นกะเพราอะไรพวกนี้ ยังไม่เสร็จเลย ลมมาก่อน <coughs> ลมหลงทิศหลงทางเลยไม่รู้ ช่วงนี้มันจะสู่ฤดูฝนแล้ว ยังมีลมอยู่